เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังวัดสิงห์สุทาวาสตำบลบ้านแป้งอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยในการนี้ทอดพระเนตรหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กองเวชศาสตร์ครอบครัวที่โปรดให้ออกหน่วยตรวจรักษาแก่ราษฎรที่มีปัญหาด้านร่างกายและสภาพจิตใจเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ร้อนแบบองค์รวมและประทานความช่วยเหลือในการรักษาอย่างต่อเนื่องตลอดจนส่งรักษาต่อยังศูนย์แพทย์เฉพาะทางชั้นสูงต่อไปและจะติดตามผลการดำเนินงานภายหลังน้ำลดด้วยตามภารกิจด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับบุคลากรของกองทัพบกและประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองเวชศาสตร์ครอบครัวกรมแพทย์ทหารบกโดยการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในครั้งนี้จะเป็นต้นแบบแห่งแรกเพื่อขยายไปยังพื้นที่ประสบอุทกภัยอื่นๆจากนั้นเสด็จไปยังอุโบสถทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาหลวงพ่อวัดน้อยแล้วทรงประเคนถุงยางชีพพระราชทานแด่พระอธิการแสนศักดิ์จิตตทันโตเจ้าอาวาสและพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาเจ็ดรูปเสร็จแล้วเสด็จไปยังที่ประทับทรงฟังสรุปสถานการณ์อุทกภัยของตำบลบ้านแป้งตำบลสนามชัยและตำบลช้างน้อยอำเภอบางไทรที่มีราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือนรวม สี่พันสองร้อยยี่สิบหก คนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประสบอุทกภัยเนื่องจากทางภาคเหนือของไทยได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านทำให้เกิดฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาและจำเป็นต้องเร่งระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเขื่อนพระรามหกส่งผลให้พื้นที่ต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแม่น้ำน้อยคลองบางหลวงคลองบางบานมีน้ำเอ่อล้นเข้าพื้นที่พักอาศัยและพื้นที่เกษตรกรรมในพื้นที่ แปด อำเภอรวมกว่า สี่หมื่น ครอบครัวพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเกือบ สี่พัน ไร่ โดยจังหวัดได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ดูแลผู้ประสบภัยเป็นรายครัวเรือนและให้ผู้นำคุ้มผู้นำชุมชนหนึ่งคนดูแลผู้ประสบภัย ยี่สิบ ครัวเรือนอย่างทั่วถึง ต่อจากนั้นประทับเรือที่นั่งจากท่าน้ำคลองจากจากท่าน้ำหลวงพ่อน้อยไปทรงเยี่ยมและประทานถุงยางชีพแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยซึ่งส่วนใหญ่เป็นบ้านผู้สูงอายุอาทิบ้านนาสิริจิตโอลานมารดาของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลบ้านแป้งที่ต้องดูแลสมาชิกในครอบครัวและชาวบ้านหมู่ที่สามให้ปลอดภัยจากภาวะน้ำท่วมซึ่งเปิดให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนบ้านของนางเยอสุขโภคีบริเวณบ้านถูกน้ำท่วมสูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรทุกคนในบ้านต้องช่วยระวังอันตรายจากน้ำเนื่องจากมีหลานพิการทางสมองและเด็กเล็กอาศัยอยู่ภายในบ้าน สำหรับบ้านของนายแคล้วผ่องสิริในช่วงที่น้ำกำลังขึ้นลูกๆได้ช่วยกันลงยาแนวเรือเก็บไว้เพื่อเตรียมความพร้อมน้ำท่วมพร้อมทั้งกักตุนเสบียงอาหารสดและอาหารแห้งไว้บริโภคเนื่องจากสมาชิกในบ้านมีเป็นจำนวนมากส่วนบ้านของนางทองหยิบจิตโอลานที่อยู่อาศัยมีสภาพทรุดโทรมไม่มีเงินซ่อมแซมและมีร่องรอยถูกน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ โดยบ้านของนางทองหยิบจะรับน้ำก่อน เนื่องจากบริเวณบ้านเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ทางนี้อำเภอบางไทรเป็นพื้นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยไหลผ่าน มีลำคลองเชื่อมต่อกับแม่น้ำทั้งสองสาย เมื่อถึงปลายฤดูฝนของทุกปี จะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำทั้งสองสาย ซึ่งปีนี้น้ำได้เพิ่มสูงขึ้น จนล้นเข้ามาตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน และเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ จนถึงวันที่ สาม ตุลาคม ระดับน้ำเริ่มทรงตัว มีพื้นที่ประสบอุทกภัย ยี่สิบสาม ตำบล แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตร และนาข้าวเสียหายเกือบ สองพัน ไร่ จากสภาพน้ำที่ท่วมขัง จึงได้จัดเรือเมให้บริการฟรี หน้าที่ทำการกำนันหมู่หนึ่ง ตำบลบ้านแป้ง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ราษฎรที่ต้องออกไปทำงาน